อันนี้ก็เป็นพริกแกงนะคะที่จะเตรียมคั่วกลิ้งนะ ตำเสร็จเรียบร้อยแล้วถึงเครื่องจริง สวัสดีค่ะทุกท่านอยู่กับ A-lek Channel พากินพาเที่ยวนะคะวันนี้เราจะ คือเราเอาเขาเรียกว่าได้หัวหมูมาค่ะหนึ่งหัวนะคะก็จะมีส่วนต่างๆหนึ่งในนั้นก็จะมีลิ้นเนาะวันนี้เชฟกล้องของเราเนี่ยจะเขาเรียกว่าผัดคั่วกลิ้ง นะคะผัดคั่วกลิ้งลิ้นหมูค่ะตอนนี้เราหั่นเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวจะเอาไปลวก น้ำร้อนก่อน นะลวกให้มันสุก นี่พอลวกเสร็จแล้วก็ เอามา drop กับน้ำเย็น
ให้มันเด้ง
มันจะได้กรอบใช่ไหม
ใช่
โอเค อันนี้ก็เป็นพริกแกงนะคะที่จะเตรียมคั่วกลิ้งนะ ตำเสร็จเรียบร้อยแล้วถึงเครื่องจริง ได้กลิ่นหอมของข่าค่ะ กับตะไคร้ เป็นคนเหนือนะคะแต่ชอบกินอาหารใต้ นี่ ผัดเครื่องแกงก่อนนะ เอาให้หอมเลยใช่ไหม หอมเชียว เชฟเขา ใส่ขมิ้นด้วย
ขมิ้นสดไม่มี
ขมิ้นสดไม่มีก็ใช้ขมิ้นแห้ง หมูนี่ต้องไปลวกแล้วก็ไปน็อกกับน้ำเย็นก่อนนะ เติมด้วยขมิ้นมีแต่ขมิ้นผงนะ เรียบร้อยโอ้ยอร่อยแล้ว โอ้โหนี่แหละ คั่วกลิ้ง อะไรนะหูหมูบวกลิ้นหมู คั่วกลิ้งจ้า แล้วก็เสร็จเรียบร้อยมาอยู่ในจานพร้อมเสิร์ฟค่ะ ไม่ได้เสิร์ฟลูกค้าหรอกนะ เสิร์ฟเชฟนี่แหละ <laughs> กินกันเองอ่ะสั่งมากินกันเองเป็น
กินกันเอง
โอเคค่ะ นะเดี๋ยวเราก็ไปกินด้วยกันค่ะหน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะหวังว่าทุกท่านคงจะชอบนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าและครั้งต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ